ข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุในสำนักงาน การเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามขั้นตอน หรือรีบเร่งเกินไป ฝ่าฝืนกฎระเบียบสัญลักษณ์ และป้ายเตือนด้านความปลอดภัย หากไม่ระมัดระวัง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดิน สะดุด หกล้ม ชน ไม่วางสิ่งของขวางทางเข้าออก ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือลื่นและหกล้มได้ง่าย หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะทำให้ติดอยู่บริเวณทางเข้าออก ระมัดระวังพื้นสำนักงานที่เพิ่งทำความสะอาดหรือขัดเงาเสร็จใหม่ อาจทำให้ลื่นล้มได้ ป้องกันได้โดยการตั้งป้ายเตือน การหยิบของบนที่สูง ไม่ควรยืนบนโต๊ะหรือเก้าอี้ ควรใช้บันไดหรือที่วางเท้าในการปีนทุกครั้ง ตู้เอกสารควรปิดให้มิดชิด และจัดวางให้แนบชิดติดกับกำแพง การป้องกันอุบัติเหตุจากอุปกรณ์สำนักงาน อุบัติเหตุจากการใช้สิ่งของบนโต๊ะทำงาน ควรเก็บอุปกรณ์สำนักงานที่มีคม เช่น มีด หรือกรรไกร แยกออกจากอุปกรณ์อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการบาดเจ็บ การเก็บอุปกรณ์ที่มีความแหลมคม ควรเก็บไว้อย่างมิดชิดและเป็นระเบียบ เช่น การเก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิด ไม่ควรเก็บอยู่ในอุปกรณ์ผิดประเภท การป้องกันอันตรายจากไฟไหม้ สายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า สายต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไม่ควรเสียบปลั๊กไฟจำนวนมากเกินความจำเป็น จัดเก็บสายไฟและสายต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้เป็นระเบียบ เมื่อไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กออก เพื่อช่วยลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นก่อนออกจากสำนักงานทุกวัน ช่วยกันปิดไฟ ถอดปลั๊กไฟฟ้า ปิดแอร์ และปิดสวิตช์ ลดการใช้ ใส่ใจการปิด ลงมือคนละนิด คิดก่อนจะสาย ด้วยความปรารถนาดีจาก แผนกสื่อการศึกษา กองวิทยบริการ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ